สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับทหารเรือ ปี68 ครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่ 100,000 subscriber ยกอกอึบสวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง viewwachimali Channel ครับ รายงานตัวกันหน่อยนะครับผมสำหรับทหารเรือนะผมที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่วันมาก่อนนะผมก็ช่วงนี้คือช่วงเกณฑ์ทหารนะผมสำหรับใครที่ได้ทหารเรือผลัด1ผลัด2ผลัด3ผลัด4นะครับผมรายงานตัวใต้คอมเมนต์หน่อยนะผมคลิปนี้ก็จะมาทำคลิปสำหรับคนที่อยากทราบว่านะผมการเตรียมตัวเป็นยังไงการเข้าไปในค่ายเป็นยังไงทำอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมก่อนจะไปฟังฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe เลยนะครับผมใครที่อยากจะทราบอะไรฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำคลิปแล้วก็ไปตอบใต้คอมเมนต์ให้นะผมอันไหนที่ไม่ได้ตอบมาขออภัยนะที่นี่ด้วยนะครับผมอ่ะไปฟังกันเลยสำหรับคนที่จับได้หรือสมัครนะครับผมที่ได้เป็นทหารเรือนะผมผลัดหนึ่งเนี่ยจะรายงานตัวหรือเข้ากรมนะครับผมวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับผมอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับผมส่วนผลัด2นะผม 1 สิงหาผลัด3นะผม 1 พฤศจิกายนนะผมและผลัด4นะผม 1 กุมภาพันธ์ของปีหน้าคือปี 69 นั่นเองนะครับการเตรียมตัวนะผมก่อนเข้าไปนะผมตัดผมเรียบร้อยนะผมข้างบนเบอร์1ข้างๆขาวนะครับผมโกนหนวดโกนเคราเรียบร้อยนะผมตัดเล็บนะให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดเล็บเท้าด้วยนะครับผมแต่ใครที่ถามว่าสามารถตัดในค่ายได้ไหมโดยเฉพาะทรงผมตัดได้นะผมแต่อาจจะรอนานนิดนึงสำหรับคนที่ไปถึงดึกหรือว่าเข้ากรมดึกนะครับผมอาจจะเสียเวลาในการพักผ่อนของทุกคนแนะนำว่าตัดไปจะดีกว่าเพราะคนที่ตัดให้ทุกคนก็คือเพื่อนของเราหรือว่าคนที่เข้าไปด้วยกันนี่แหละครับตัดให้นะครับผมและสิ่งที่ต้องเตรียมไปนะผมทั้งด้านเอกสารและของใช้ส่วนตัวต่างๆนะผม1นะครับผมบัตรประจำตัวประชาชน2นะผมบัตร ATM นะผมสำหรับคนที่ไม่อยากพกเงินมานะผมในค่ายมีตู้ให้ก็คือตู้ของธนาคารธนชาตและก็ตู้ของกรุงไทยนะครับผมและไม่ต้องเปิดบัญชีมานะครับผมเพราะในค่ายจะมีบริการเปิดบัญชีให้ฟรีนะครับผมเพื่อรับเงินเดือนนะผมถ้าสถานีบอกว่าให้เปิดบัญชีมาไม่ต้องนะครับผมสำหรับทหารเรือในค่ายจะมีเปิดให้ใหม่เองนะผมพร้อมกันทุกคนเลยนะผมและอีกอย่างนึงก็คือวุฒิการศึกษาสำหรับคนที่เป็น1 ปีและ 6 เดือนนะผมพกมาด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าใครยังไม่มีก็เอกสารนะผมที่ระบุว่าทุกคนจบนั้นนะผมอย่างเช่นนะผมใบรับรองการจบการศึกษานะครับผมต่อไปนะผมสำหรับของใช้ที่ต้องเตรียมมานะผมทั้งของใช้ที่เป็นของใช้ส่วนตัวนะผมก็คือ1นะครับผมแปรงสีฟันยาสีฟันกกนแบบไหนก็ได้สีไหนก็ได้นะผมเป็นบ็อกเซอร์ก็ได้เป็นกางเกงในทรงสามเหลี่ยมก็ได้นะผมถือจะไม่ใส่เลยก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่มานะครับผมการอาบน้ำแล้วแต่ทุกคนเลยจะอาบน้ำรวมอาบน้ำแยกหรือว่าอาบน้ำโชว์ก็ได้นะครับผมไม่มีบังคับยกเว้นแต่ครูฝึกเขาจะแกล้งทุกคนนะครับผม ต่อไปนะครับผมของใช้ส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือครีมนะผมครีมต่างๆนะผมครีมทาตัวโคโลนนะครับผมครีมกันแดดนะผมครีมรักษาสิวต่างๆนำมาได้นะผมแล้วแต่ว่านะผมเขาจะมีเวลาให้ใช้หรือเปล่านะผมใครที่สายตาสั้นนะผมสามารถใส่แว่นฝึกได้ หรือสามารถใส่คอนแทคเลนส์หรือ mix eye ได้แล้วแต่ทุกคนนะผมถ้ามีเวลาหรือใส่ทันนะครับผมและอันต่อไปก็คือนะครับผมของใช้จำเป็นอย่างหนึ่งก็คือ ที่ชาร์จแบตนะครับผม หูฟังนะผมซาเบลโอ้เรียกโบราณมากนะครับผมก็คือใครที่มีแบตสำรองอะไรมาก็พกมาด้วยนะผมโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือนะผมมีกี่เครื่องก็พกมาเลยนะผมแต่ว่าในค่ายเนี่ยจะให้มีบริการใช้นะผมสัปดาห์ละ 2 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับผมแล้วแต่ว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรให้นะผมในการใช้โทรศัพท์เนี่ยจะเป็นการใช้โทรศัพท์ส่วนตัวซะมากกว่านะผมใครมีมาก็นำมานะผมไม่ต้องถามว่าใช้วันไหนบ้างนะผมแล้วแต่กองร้อยกองพันเขาจะอนุญาตบางกองร้อยเขาอาจจะใช้ไม่พร้อมกันหรือใช้ต่างกันนะผมยกเว้นจะมีกิจกรรมต่างๆให้ลงทะเบียนหรือว่าให้กรอกต่างๆจะใช้พร้อมกันอย่างเช่นกิจกรรมวันแม่ให้โทรหาแม่กิจกรรมวันพ่อให้โทรหาพ่อในการเข้าค่ายนะผมเน้นย้ำอีกทีก็คือเข้าไปเนี่ยไม่ต้องนำเสื้อผ้าไปนะครับผมใส่ชุดลำลองเก่าๆไปเลยรองเท้าแตะกางเกงขาสั้นไปนะครับผมเสื้อยืดปกติแล้วก็สะพายเป้ที่เตรียมของไปนะผมอ่ะง่ายๆคือเวลาทุกคนไปเข้าค่ายลูกเสือหรือว่าเข้าค่ายคุณธรรมเตรียมอะไรไปบ้างก็นำไปตามนั้นนะผมอะไรที่ใช้ได้หรือไม่ได้ก็สัสดีจะเอาออกเองหรือว่าครูฝึกจะแยกออกเองนะผมส่วนยาสามัญประจำบ้านพกไปได้นะผมและยาจำเป็นเฉพาะตัวหรือเฉพาะโรคก็นำไปได้นะผมโดยเฉพาะโรคหัวใจความดันต่างๆนะครับผมพกไปได้มีโรคประจำตัวอะไรหรือว่ามีอาการแพ้อะไรก็สามารถบอกครูฝึกนะผมได้นะตลอดเวลาเลยนะผมและใครที่มีอาการนะผมไม่สบายนะตอนฝึกนะผมหรือปวดท้องเข้าห้องน้ำนะครับผมปวดอะไรต่างๆนานานะผมก็บอกได้ไม่ต้องนะผมอดทนนะผมบางทีอาจจะมีผลอันตรายได้นะครับผมบางคนหน้ามืดจะเป็นลมอันนี้ก็บอกได้ตามปกตินะครับผมเขาจะดูเองว่าเราแกล้งหรือซึมหรือเปล่านะครับเขาอาจจะถามว่ากิจกรรมการฝึกต่างมีอะไรบ้างอันนี้ก็คือเยอะมากนะผมก็ฝากติดตามในแฟนเพจของศูนย์ฝึกทหารใหม่นะครับผมอันนี้ก็คือมีคลิปของรุ่นพี่หรือว่าภาพกิจกรรมต่างๆของรุ่นพี่เรานะผมอยู่ในเพจนี้ครับผมเข้าไปกดติดตามได้นะผมก็จะมีรายงานต่างๆนะผมและ TikTok ครูฝึกต่างๆพิมพ์ว่าครูฝึกทหารใหม่นะผมก็จะเด้งเพียบเลยโดยเฉพาะครูปอนะผมครูเก่งการเปิดญาติเยี่ยมนะผมจะเปิดช่วงประมาณนะผมท้ายเดือนนะผมหรือต้นเดือนของเดือนถัดไปเมื่อฝึกครบ1เดือนนะผมจะเปิดให้ญาติเยี่ยมนะครับผมช่วงประมาณเสาร์อาทิตย์ตรงกับเสาร์อาทิตย์แน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ไหนก็รอลุ้นกันนะผมโดยจะมีแบ่งเป็น4กองพัน 1,100 1,200 1,300 1,400นะผม 1,100 1,200นะผมจะให้เยี่ยมวันอาทิตย์นะผม 1,200 1,400นะผมจะให้เยี่ยม วันเสาร์นะผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ผ่านมาเมื่อผัดที่แล้วก็คือผัด4/67นะผมแต่ปีนี้นะผมก็จะสลับไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าการประชุมจะเป็นยังไงนะครับผมดังนั้นใครที่จะเยี่ยมญาติอะไรเขาจะแจ้งล่วงหน้านะผมเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปลงให้อีกทีสำหรับการเยี่ยมญาตินะครับผมแล้วเขาจะชี้แจงในเพจหรือว่าแจ้งข่าวให้พลทหารเนี่ยโทรหาญาติอีกทีจะได้เตรียมการได้ถูกสำหรับการเยี่ยมญาติในครั้งต่อๆไปนะครับผมคือ1ผัดจะเยี่ยมแค่1ครั้งนะครับผมไม่มีเยี่ยมเยอะกว่านั้นแล้วอีกอย่างนึงคืออีกวันก็คือวันที่สวนสนามนะผมสามารถมาชมกันสนามได้แต่จะไม่ได้เยี่ยมเยอะเหมือนวันเยี่ยมญาตินะผมจะเยี่ยมประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ45นาทีเท่านั้นเองนะครับคำถามที่พบบ่อยอย่างนึงก็คือกลับบ้านตอนไหนหลังจากที่ฝึกเนี่ยฝึกนะครับผมอันบอกว่าฝึกเนี่ยฝึกที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่2เดือนแล้วจะให้ทุกคนเนี่ยแยกหน่วยไปตามความถนัดความชอบนะผมหรือว่าหน่วยเป็นคนเลือกเองแล้วแต่ดวงทุกคนนะครับผมบอกว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกคนอาจจะคาดหวังว่าทุกคนจะได้หน่วยนี้แน่นอนอาจจะได้ไปแน่นอนนะครับผมไม่ใช่นะผมแล้วแต่ดวงด้วยแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่อัตราต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะคนที่เป็น2ปีจะมีโอกาสได้เลือกมากกว่าคนที่เป็น6เดือนหรือ1ปีดังนั้นนะครับผมใครที่ตกหน่วยไหนนะผมก็เล็งไว้ก่อนนะผมอันนี้ก็คือรายชื่อหน่วยที่พี่นะผมพอมีนะผมนี่ตามนี้เลย หรือว่าไปศึกษาเอาได้นะผมว่าพี่ก็ลงคลิปไว้ในช่องเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับหน่วยต่างๆนะครับผมก็ไปหาดูได้นะผมก็คือย้ายหน่วยไปบางหน่วยอาจจะปล่อย10วัน12วัน15วันนะผม7วันหรือบางหน่วยอาจจะฝึกก่อนอยู่ประมาณ1เดือนหรือ3เดือนก็มีอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมใครที่ตกผัดไหนก็แล้วแต่ช่วงเวลาสถานการณ์ต่างๆช่วงโควิดก็อาจจะไม่ได้กลับนะผมมันช่วงตอนนั้นก็คือวุ่นวายมากนะผมอาจจะมีกิจกรรมสวนสนามเกียรติยศอะไรต่างๆนะครับผมอาจจะติดภารกิจได้นะผมดังนั้นใครที่จะลงหน่วยไหนนะผมคิดดูดีๆนะครับก็คือการอัปเดตต่างๆนะผมสำหรับทหารเรือนะผมปี68ไม่จะเป็นผัด1ผัด2ผัด3ผัด4นะผมศึกษาได้ในคลิปนี้คลิปหนึ่งเลยนะครับผมใครที่อยากรู้อะไรคอมเมนต์นะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับน้องๆที่อยากรู้หรือว่ารายละเอียดต่างๆนะผมอีกอย่างนึงก็คือการตรวจฉี่หรือว่าการตรวจปัสสาวะนะครับผมในการฝึกนะผมจะมีอยู่เป็นประจำนะครับผมดังนั้นใครที่เสพอะไรมาใครที่ติดอะไรมานะผมติดสูบติดดูดมานะผมเขาก็จะสุ่มอยู่เป็นประจำนะผมโดยเฉพาะคนที่มีอาการออกชัดเจนหรือว่าขาดไม่ได้นะผมห้ามนำมาในค่ายเด็ดขาดโดยเฉพาะสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมหรือว่าสิ่งที่ข้างนอกถูกกฎหมายอย่างเช่น กัญชานะผมอันนี้ก็คือในค่ายยังผิดอยู่ดังนั้นห้ามนำมานะครับผมอันนี้เตือนไว้สำหรับผู้ด้วยความหวังดีนะครับผมใครที่ ขาดไม่ได้จริงๆนะผมก็บอกคุณครูหรือว่าครูฝึกไปนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมีการบำบัดหรือว่ามีขั้นตอนต่างๆเองนะครับผมอันนี้ฝากไว้อันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับคนที่ เป็นทหารเรือผัดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสู้ๆครับยกอกอึบ